ชายที่อ้างตัวว่าเป็นโมเดลลิ่งแล้วหลอกอนาจารเด็กหญิงในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาถูกคุมตัวเข้าเรือนจำแล้วนะครับหลังศาลเพิ่มวงเงินประกันตัวแต่ไม่สามารถหาเงินมาได้ครับ นายพงศักดิ์มั่นคงวิวัฒน์อายุ 54 ปีบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นโมเดลลิ่งและถูกตั้งข้อหาอนาจารเด็กผู้หญิงในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาถูกตำรวจนำหมายศาลเข้าคุมตัวก่อนจะนำไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดสงขลา หลังพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ได้ยื่นเรื่องฝากขังผลัด 2 ที่ศาลจังหวัดสงขลาและคัดค้านการประกันตัวเพราะเกรงว่าจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานโดยศาลได้เพิ่มวงเงินประกันตัวอีก 100,000 บาทแต่นายพงศักดิ์ไม่มีเงินมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันจึงถูกคุมตัวทันที สำหรับนายพงศักดิ์ถูกตำรวจแจ้ง2ข้อหาคือพาเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปเพื่อการอนาจารแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตามพรากเด็กอายุยังไม่เกิน15 ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารล่าสุดมีผู้ปกครองเด็กแจ้งความแล้ว3รายครับ